ตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับกับทีมงานฮอนกฮูกตาโตครับนะครับฮอนกฮูกตาโตครับ ราชาลำโตครับนะครับ
แน่นอนแน่นอน
ฮอนกฮูกตาโตครับ เชิญพ้นขอสู้ฐานแล้วนะครับ ราชาลำตัวนะครับ ฮอนกฮูกตาโต กับผลงานที่สดใสสาบซาบนะครับฮอนกฮูกตาโตครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามครับสำหรับทีมงานฮอนกฮูกตาโตครับ
ทุกคนเรียบร้อย ขอให้งาน พ่อลูกตาโตสองสี่สามสองหนึ่งไป
ไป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 ฮอนกฮูกตาโต ไปไปอีก ไปอีก ไปอีก
ราชาลำโต
ที่รีเลยครับพี่น้องครับฮอนกฮูกตาโตครับราชาลำตัวครับ ล่างไปล่างไป ลูกล่างไปล่างไป ล่างไปล่างไป โย ติดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
งาน ทางเยี่ยม
สุดยอดครับพี่น้องครับ ฮอนกฮูกตาโตครับ
หาง
หางดีครับ
เข้าบ่นอ มีก็เหลียงก็เอาไว้เหลียงเหลียงเหลียง
หมุนลูกหมุนนะครับพี่น้องครับ เบาแปะเสียบครับพี่น้องครับฮอนกฮูกตาโตครับ เบาเป็นเบาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ สี่ร้อยบัวครับ สี่ร้อยหลายเติบครับ เบาเป็นเบาครับฮอนกฮูกตาโตครับ เบามากๆครับเบาลงมาเรื่อยๆครับ
ดูได้ได้เยอะ รอจะถึงการหาแล้วด่าครับ
เบาเป็นเบาครับ
สี่นาทีผ่านไป
สี่นาทีผ่านไปครับ เบาเป็นเบาครับเหลี่ยมแพ้แพ้ลงมาเนี่ยครับฮอดหกตาโตครับ
เบิ้งเลขสี่ร้อยนี่ละ
เด็กสี่ร้อยนี่แหละนะครับพี่น้องครับ
เบิ้งแค่เลขสี่ร้อย หาเบิ้งอย่างนี้
นี่ครับกำลังสิมากระทบก้อน ขาวๆเนี่ยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเหลี่ยมแพ้แพ้ลงมาข้างขาวนี่ครับ
พี่น้องเบิ้งตาขาวกันยังไงไว้นะครับเป็นตัวเบิ้งดอกเป็นสีข้างเบิ้งดอก
นี่ครับ
เออ เบิ้งเบิ้งหาว่าจังบ้างนี่ละตัว
นี่ครับเลาะลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เห็นครูมันไป
เบามากครับนะครับพี่น้องครับ เบาลงมาเรื่อยๆครับ เบามากๆครับ
สามร้อย
โอ้สุดยอดครับ
ระวังกาลอกกับลงผู้ใดที่เก่งกว่ากัน
นี่ครับ
สูสีมากมาก นะครับ
เบาลงมาเรื่อยๆครับโอ้สุดยอดมากครับพี่น้องครับ
อ่า
นี่ครับลงมาลงเรื่อยๆครับเบา นะครับ เมบดีขวางดีลงมาเรื่อยๆครับนะครับก็จะมากระทบขาวนี่ครับ
อันนี้เบิ่งนะครับเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ
ต้นต้นต้น
ครับเบามากครับ
ฮะ โอ้มันที่นี่ที่ตัวมันที่ลาหน่อย
นี่ครับลงมากระทบขาวแล้วครับนี่ครับของอยู่กลางช่องขาวครับกลางขาวนี่ครับ
อ่ะโอ้โมจะนักรอบ
ลงมาเรื่อยๆครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งขาวควันแจ้งตัวมือนะครับ
วันนี้ลงมากระทบขาวแจ้งนี่ครับพี่น้องครับ
แจ้งตัวมือ หางบังไฟเสมาต้องมาบางหัน
นี่ครับโอ้สุดยอดมากๆครับ
อ่า
ฮอดหูตาโตครับนี่ครับลงมากระทบขาวแล้วครับก้อนขาวก้อนใหญ่นี่ครับ
ตามลงมาตามขาวแจ้ง
เบาครับ
โอ้โหก็ได้แล้ว อ่า
มาเรื่อยๆครับ เบาครับ เงียบดีขวางดีครับ
คนจุดสะพานแล้วครับ เรียนออกเรียนออกวางช่องว่าง
ครับพี่น้องครับลงมาแล้วครับ
เออ อ่า
ครับ กำลังสมากระทบปลายย่างนี่ครับพี่น้องครับ
ต้นโดนเห็นเป็นเจ้าหนึ่งเอามันตามบัตรตำแหน่งหมดตัว
ปลายย่างแล้วครับ
เอาออกเวลาไปเลยนะครับที่ได้นะครับ
มาสี่แต่ว่าลูกน้องหลาย ลูกน้องหลายแฮะครับ
หนึ่งร้อยพอดี
ร้อยครับ